บ้านเล่าค่ะ ที่ดิน1ไร่ ที่ดินแปลงนี้นี่จะอยู่ตรงนี้ มีทางสองด้าน มีทางสองด้าน1ไร่พอดีเป๊ะเลย อยู่ที่บ้านเล่าค่ะ แปลงนี้สวยมากนะ มีทางติดทางเราสองทางเลย อยู่บ้านเล่า พร้อมปลูกสร้างบ้านเลยนะคะ ดินเสมอถนน พร้อมปลูกสร้างบ้าน กู้ซื้อกู้สร้างได้เลยนะ แปลงนี้ แบงค์ปล่อยแน่นอน ขอแค่มีเครดิต นี่นะคะ กู้ซื้อกู้สร้างได้เลย ที่ดิน1ไร่ มีทางสองด้าน ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตหมดเลย เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ที่บ้านเล่าของเรานี่เอง น้ำไฟครบนะอันนี้คือเสาไฟฟ้านะคะ น้ำไฟครบสาธารณูปโภคครบครันนะใครอยากได้ที่ดินปลูกสร้างบ้าน หรือใครจะกู้ซื้อกู้สร้าง หรือใครอยากได้ที่ดินเปล่ามาแปลงนี้เลยค่ะ คุยราคากันได้เลยนะคะ ราคาล้านนิดๆเท่านั้นเอง